สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำ เอ ไอ ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ พัฒนาตัวเองหรือ เรียนรู้การนำ เอ ไอ ไปใช้ประโยชน์นะครับ เอ ไอ ตัวนั้นชื่อว่า Gamma AI นะครับ เป็นเครื่องมือสร้าง การนำเสนอหรือว่าการสร้างเว็บไซต์นะครับ ที่ ช่วยให้เรานะสามารถทำ สไลด์หรือทำ สื่อนำเสนอหรือเว็บไซต์ได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้หรือเชี่ยวชาญด้านการออกแบบเลยนะครับ เราไปดูกันนะครับ คุณสมบัติเด่นของ Gamma AI นะครับ สร้างสไลด์อัตโนมัตินะ แค่เราใส่หัวเรื่องหรือใส่เนื้อหาที่เราต้องการนะครับ ระบบก็จะสร้างสไลด์ให้เราแบบมืออาชีพเลยและสวยงามมากนะครับ ปรับแต่งดีไซน์ง่าย เราสามารถที่จะปรับแต่งดีไซน์ได้เอง เลือกธีมรูปแบบปรับแต่งข้อมูลที่เราต้องการ นะได้โดยไม่ต้องเก่งนะครับ เล่าเรื่องมีประสิทธิภาพนะ มีเครื่องช่วย จัดสร้างโครงสร้างเล่าเรื่องได้อย่างชัดเจนน่าสนใจนะครับ เรียกว่าสร้างเสร็จ มาเนี่ยเป็นผลงานระดับมืออาชีพกันเลยทีเดียว คุณสมบัติของ Gamma AI ต่อไปนะครับก็คือมีความหลากหลายรูปแบบ สร้างสไลด์ เอกสาร เว็บไซต์ รายงาน เนื้อหาบนโซเชียลมีเดียนะครับ ประหยัดเวลาครับ ลดเวลาในการเตรียมสไลด์หรือเอกสาร นะ เอ ไอ สามารถจัดการให้เราได้อย่างรวดเร็ว ภายเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นนะครับ เอ ไอ Assistant นะครับ ผู้ช่วย เอ ไอ ในการช่วยปรับปรุงเนื้อหาและแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ใน เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ประโยชน์ของ Gamma AI นะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย ลดความยุ่งยากในการออกแบบและการจัดเตรียมสไลด์ เพิ่มความน่าสนใจ ดีไซน์และรูปแบบที่ดูเป็นมืออาชีพ ช่วยให้ดึงดูดความสนใจของผู้ชมนะครับ ประหยัดเวลาและแรงงาน ใช้เวลาสร้างน้อยลง เพียงไม่กี่นาทีครับ มีเวลาโฟกัสกับการพัฒนาเนื้อหามากขึ้น หรือทำอย่างอื่นได้นะครับ เรียกว่า เราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรให้ยุ่งยากไปเลยนะครับ ประโยชน์ของ Gamma เอ ไอ ต่อนะครับ ปรับปรุงประสิทธิภาพในการเล่าเรื่องและการนำเสนอให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีทักษะด้านกราฟิกนะ หรือคือไม่เป็นเลยนะครับนะ สามารถใช้ตัว Gamma AI ช่วยได้นะ รองรับการทำงานแบบออนไลน์นะครับนะ สามารถสร้างสไลด์นำเสนอได้ผ่านออนไลน์ หรือสร้างเว็บไซต์ แล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ นี่ตัวอย่างครับจะเป็นนักธุรกิจก็สามารถที่จะสร้างไฟล์นำเสนอด้วยสไลด์ของ Gamma AI ได้นะครับ นักศึกษาก็ทำรายงานโปรเจกต์ด้วย เอ ไอ นะครับ ผู้ประกอบการก็นำเสนอแผนธุรกิจแก่ลูกค้าและผู้ลงทุน ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักศึกษาหรือผู้ประกอบการก็สามารถสร้างทั้งสไลด์นำเสนอและเว็บไซต์ได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ การทำงานร่วมเป็นทีมนะครับ เราสามารถที่จะแชร์งานแบ่งปันโปรเจกต์กับสมาชิกในทีมของเรา หรือสร้างเว็บสร้างสไลด์ให้กับทีมของเรานะครับทำงานร่วมกันแก้ไขปรับปรุงเนื้อหาพร้อมกันแบบเรียลไทม์ออนไลน์ได้เลย เพื่อนๆสามารถทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง สไลด์หรือว่าเว็บไซต์ที่เราทำเนี่ยได้ทันทีนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับนะรับ feedback รับความคิดเห็นปรับปรุงงานอย่างรวดเร็วทันใจนะครับ ฟีเจอร์นะครับเนื้อหาปรับปรุง เอ ไอ ช่วยแก้ไขปรับปรุงข้อความให้ชัดเจนและน่าสนใจยิ่งขึ้น แนะนำข้อมูลเพิ่มเติม เอ ไอ เสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อเสริมความสมบูรณ์ของเนื้อหา ตอบคำถาม เอ ไอ ช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้งานและสร้างเนื้อหา เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราสร้างนะครับ เราสามารถที่จะใช้ เอ ไอ นะช่วยเหลือตอบคำถามแนะนำเราได้อย่างสะดวกสบายนะครับ การปรับแต่งดีไซน์เราสามารถเลือกธีมที่มีอยู่หลากหลายนะหลายสิบธีมนะครับ ให้เหมาะกับเนื้อหาของ สื่อของเรานะ ปรับสีแต่งสีแต่งโทนต่างๆนะ จัดวาง รูปแบบองค์ประกอบอย่างอิสระนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ให้น่าสนใจมากขึ้น การทั้งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็สไลด์ต่างๆนะครับ รองรับหลากหลายรูปแบบเนื้อหานะครับสามารถที่จะใช้งานกับเครื่องมือต่างๆ และรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลายครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ประหยัดเวลาด้วย Gamma AI นะครับ ลดเวลาการทำงานนะครับ ลดเวลาในการสร้างนำเสนอได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เรียกว่า ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ทำงานได้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือเราสามารถใช้ Gamma ในการสร้างงานสร้างนำเสนอให้กับเราได้ตลอดเวลาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทมเพลตพร้อมใช้งานมีเทมเพลตกว่าร้อยแบบให้เลือกใช้นะครับ เราสามารถคลิกเลือกได้ตามอัธยาศัยเลย การเล่าเรื่องราวที่มีประสิทธิภาพนะครับ การนำการสร้างนะครับทำให้โครงสร้างของการนำเสนอชัดเจน จุดเด่นที่น่าสนใจภาพประกอบที่เหมาะสม ระบบเลือกให้เองครับ เนื้อหาที่ดึงดูดนะครับ นะนั้น Gamma AI นะครับช่วยในการเล่าเรื่องของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการจัดโครงสร้างที่ชัดเจนและน่าสนใจ เหมาะสำหรับทุกระดับนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ ไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านการออกแบบก็สร้าง การนำเสนอหรือสร้างเว็บไซต์ได้นะครับ หรือมืออาชีพครับก็สามารถที่จะใช้ Gamma AI นะครับประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น หรือการทำงานเป็นทีมงานนะครับ ก็ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับ รองรับการทำงานแบบออนไลน์ ใช้งานผ่านเว็บไซต์ เข้าถึงได้ทุกที่ที่มีเบราว์เซอร์ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ เข้าผ่านเว็บไซต์ Gamma ได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันบนมือถือก็มีคุณสามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันก็ได้ หรือใช้เป็นเว็บเป็นโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือใช้ผ่าน ลิงก์บน เบราว์เซอร์ก็ได้นะครับนะสามารถที่จะ sync ข้อมูลข้อมูลถูก sync อัตโนมัติระหว่างอุปกรณ์ทุกเครื่องนะครับ สรุปแล้ว Gamma AI นะครับเพื่อการนำเสนอที่ดีขึ้นนะทำให้เราใช้งานสร้างสื่อนำเสนอได้อย่างง่ายรวดเร็ว สร้างสไลด์และเอกสารนำเสนอได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดีไซน์แบบมืออาชีพนะเป็นเราเป็นมืออาชีพโดยที่เราไม่ต้องเก่งเลยนะครับ ประหยัดเวลาใช้เวลาน้อยมากในการสร้างนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามีคุณภาพสูงนะครับ นี่คือเรื่องราวของ Gamma AI นะครับ เอ ไอ ที่จะมาช่วยคุณในการสร้างสื่อนำเสนอสร้างเว็บไซต์ได้ง่าย แม้คนไม่มีความรู้ด้านกราฟิกดีไซน์หรือเรื่องพวกนี้เลยก็สามารถทำได้ครับ ลองทำดูนะครับ ผมใช้ดูตัวอย่างการใช้ Gamma AI นะครับ ผมกำลังเตรียมข้อมูลที่ ChatGPT นะครับ โดย ถาม ChatGPT ว่า Gamma AI คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ChatGPT ก็ให้ข้อมูลผมมาว่านี่แหละคือข้อมูลของ Gamma AI นะครับ ผมจะใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับ ไปให้ Gamma AI สร้างสไลด์ให้นะครับ เมื่อผม Copy ข้อมูลที่ ChatGPT ให้แล้วนะครับ ผมก็ไปที่โปรแกรมหรือ เอ ไอ Gamma นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ไปเริ่มต้นที่นี่เลยครับ สร้างใหม่นะครับ ที่สร้างใหม่มีเมนูใช้งานอยู่ สาม ตัวคือวางในข้อความสร้างแล้วก็นำไฟล์เข้านะ ผมจะเลือกวางในข้อความ เพราะผมมีข้อความที่ก๊อปมาแล้วนะครับ จากนั้นจะมีช่องให้เราวางข้อความนะครับ เราก็วางข้อความนี้ลงไปนะครับ นี่คือข้อความที่ได้มาจาก ChatGPT เมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นด้านล่างนี่จะมีที่ให้กำหนดไว้ว่าเราจะสร้างอะไรจะสร้างนำเสนอ PowerPoint ก็ตรงนี้ครับ เป็น สไลด์นำเสนอหรือสร้างเป็นเว็บไซต์นะครับ หรือสร้างเป็นเอกสาร ในที่นี้ผมจะ นำสร้างเป็นไฟล์นำเสนอก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับดำเนินการมาเนี่ยตรงหน้านี้ระบบมันก็จะทำการประมวลผลให้ แล้วมันก็จะแจ้งเราว่า ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันจะสร้างเป็น สไลด์ได้จำนวนเท่าไหร่ ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราสามารถเพิ่ม เพิ่มจากสามเนี่ยให้เป็นตามที่เราต้องการนะครับนะก็กดเพิ่มบัตรนะตรงนี้นะครับ เพิ่ม เพื่อให้มีรายละเอียดของสไลด์มากขึ้น สำหรับท่านที่ใช้ฟรีนะครับ สามารถใช้สไลด์ฟรีได้ถึงแปดสไลด์นะครับ ของผมเนี่ยผม ใช้แบบเสียตังค์นะครับ ผมมีสิทธิ์ใช้ได้ถึงสิบห้าสไลด์ ผมก็ จะขยายไปถึงสิบห้าสไลด์เลยนะครับ เมื่อเรากำหนดสไลด์ที่เราต้องการแล้วเราก็ดำเนินการต่อครับ ระบบก็จะเลือกธีมสีให้เราเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่พอใจก็เปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราพอใจเสร็จแล้วก็กดสร้างครับ เอ ไอ จะทำการประมวลผลแล้วก็สร้างสไลด์ให้กับเรานะครับ โดยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ นี่ครับเริ่มสร้างแล้วนะครับ นี่ครับ เขาจะสร้างเป็น ข้อความแล้วก็รูปภาพประกอบเองอัตโนมัติทุกอย่างเลยนะครับ นะเมื่อเขาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าเข้าไปตรวจสอบ หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อความต้องการเปลี่ยนแปลงรูปภาพก็สามารถทำได้อีกนะครับ นะนี่ครับ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับสไลด์นะครับ ดูสิครับ เมื่อก่อนการสร้างสไลด์เนี่ยเราต้องใช้เวลาและใช้ความสามารถสูงนะครับ วันนี้ เรา ไม่มีความรู้เลยก็ทำได้นะครับแค่ ก๊อปข้อมูลมาวางแล้วก็กดให้ เอ ไอ ทำให้นี่เสร็จแล้วครับ นี่ครับนี่คือสไลด์ที่ Gamma AI สร้างให้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราเข้าไปดูเป็นสไลด์นะกดตรงปุ่มนี้นะครับแล้วก็กด เต็มจอครับนี่ครับ นะครับนี่คือสไลด์นะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับทั้งภาพและข้อมูลต่างๆระบบสร้างมาให้เราแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เราสามารถที่จะนำเสนอ หรือบรรยายได้ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เอาล่ะทีนี้ ถ้าเกิดในกรณีที่เรานะครับต้องการที่จะสร้าง เป็นแบบ เว็บไซต์ก็ทำได้นะครับ ก็เริ่มต้นโดยการเตรียมข้อมูลมาผมจะใช้ข้อมูลเดิมเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กดไปที่สร้าง เอ ไอ สร้างใหม่ เอ ไอ นะครับ เลือกที่วางในข้อความครับ แล้วก็วางข้อมูลที่เราเตรียมมาเหมือนเดิมครับนะ เสร็จแล้วเรามาเลือกตรงนี้เป็นหน้าเว็บครับ นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ จากนั้นระบบก็จะทำการ กำหนดมาว่าเขาจะสร้างให้เราเป็นทั้งหมด สาม หน้านะครับ สาม สามการ์ด เราก็เพิ่มได้ครับ ในนี้ผมก็จะเพิ่มไปเป็น สิบห้า หน้าเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันละเอียดมากขึ้นนะครับ กดเพิ่มบัตรนะครับ ให้ครบตามที่เราต้องการนะครับ ผมครบแล้วนะครับ อันนี้เกินนะ เพราะว่าผมใช้แบบเติมเงินนะครับ จ่ายเงินนะครับ ก็จะใช้ได้ สิบห้า นะครับ เป็นการจ่ายเงินน้อยๆนะครับ กดดำเนินการต่อครับ ระบบก็จะเลือกธีมของเว็บไซต์ให้กับเรา ถ้าเราไม่พอใจเราเลือกธีมใหม่ได้ หรือเลือกพื้นสีต่างๆได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น สีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อเราเลือกธีมสีเรียบร้อยแล้วก็กดสร้างครับ แค่นี้แหละครับ เราก็นั่งรอ ใช้เวลาเพียงอึดใจเดียวนะครับ เว็บไซต์ที่ เราต้องการก็ ระบบ เอ ไอ จะสร้างให้เรา เสร็จภายในเวลาไม่ไม่ ไม่น่าจะเกิน สอง นาทีหรือ หนึ่ง นาทีนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เพิ่มเติมแก้ไขได้นะครับ นะนี่ครับ อันนี้คือกำลังสร้างนะครับระบบจะสร้างไปทั้งหมด สิบห้า หน้าตามที่ผมกำหนดไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ รูปภาพก็มีประกอบด้วยนะครับ นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับนะเราไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเงิน ในการที่จะไปจ้างเขาทำนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินค่า ค่า เว็บไซต์ด้วยนะครับ เพราะเราสามารถใช้ฟรีนะครับ นี่อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราเสร็จแล้วแล้วถ้าเราต้องการแก้ก็ไปแก้ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่คำว่าเผยแพร่นะครับ กดเผยแพร่ออกไประบบก็จะ ทำการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ แล้วก็บอกว่าให้ดูเว็บไซต์ก็คือเราสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเรานี้ได้นะ นะถ้ามีระบบ โปรแกรมป้องกันไวรัสขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด Visit เอา Anyway นะครับ เข้ามานี้ นี่คือเว็บไซต์ที่ เอ ไอ สร้างให้เมื่อสักครู่นะครับนะ ถ้าเราต้องการใช้งานจะ copy link นี่ครับลิงก์ของเราครับ เป็นชื่อเว็บไซต์เราแล้วครับ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะ เราสามารถคัดลอกเอาไปใช้งานได้เลยนะครับนะ ส่งให้เพื่อน ทาง ไลน์ หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับ นะ นี่ครับ เรียบร้อยนะเพื่อนกดเข้ามาก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ทันทีเลยนะครับ นะครับ นี่คือความสุดยอดของ Gamma AI นะครับ นอกจากจะทำสไลด์ทำเว็บให้แล้วยังทำสามารถทำอื่นๆได้อีกหลายอย่างนะครับ เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ